ญาติโยมทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับญาติโยมอีกครั้งหนึ่ง นะวันนี้ก็ มาในโครงการเดิมก็คือโครงการปันน้ำใจ มอบรอยยิ้ม นะก็จะแจกอุปกรณ์การเรียนนะให้กับเด็กนักเรียน จากโรงเรียนต่างๆนะคราวที่แล้วก็แจกไปแล้วสิบโรงเรียน ในวันนี้ก็จะเดินทางไปแจกอีกสิบโรงเรียนด้วยกัน นะเพื่อจะได้ เป็นการช่วยสนับสนุน การศึกษาของเด็กด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นการ ลดรายจ่ายให้กับผู้ปกครอง นะในยามที่ ค่าครองชีพสูง ในยามที่เศรษฐกิจ ไม่ค่อยดีอย่างนี้ นะการหากินหารายได้ก็อาจจะฝืดเคืองนั้นอันนี้อาตมาก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยทำให้ผู้ปกครองนั้น ประหยัดรายจ่ายไปได้นั้นก็มีความตั้งใจ นะที่จะ ทำให้เด็กๆทุกคนนั้นได้รับอุปกรณ์นะเพื่อที่จะได้ มีการศึกษาที่ดีต่อไปนั้นวันนี้ก็จะ ไปมอบอีกสิบโรงเรียนด้วยกันนั้นเดี๋ยวเราก็ไปมอบกัน
ชุดที่สอง อีกสิบโรงเรียน ประกอบด้วย หนึ่ง โรงเรียนวัดเจ้าแปดทรงไตร มีเด็กนักเรียนจำนวน สามสิบเจ็ด คน สอง โรงเรียนวัดโบสถ์สุภพิทยาคาร มีเด็กนักเรียนจำนวน หกสิบห้า คน สาม โรงเรียนวัดโพแจ่ม มีเด็กนักเรียนจำนวนทั้งหมด แปดสิบ คน สี่ โรงเรียนวัดปิ่นแก้ว มีเด็กนักเรียนจำนวน สามสิบสอง คน ห้า โรงเรียนวัดอู่ตะเภา มีเด็กทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน หก โรงเรียนวัดชัยภูมิ มีเด็กทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน เจ็ด โรงเรียนวัดจระเข้ไร่ มีเด็กทั้งหมด แปดสิบสอง คน แปด โรงเรียนวัดแก้วสุวรรณ มีเด็กทั้งหมด สามสิบแปด คน
เอาไปนี้เอาไปนี้
เก้า โรงเรียนเทศบาลวัดเจ้าเจ็ดนอก มีเด็กทั้งหมด เจ็ดสิบสอง คน และ สิบ โรงเรียนสุดท้ายคือโรงเรียนจรัสวิทยาคาร มีเด็กทั้งหมด ยี่สิบหก คน ท่านใดที่ได้รับชมแล้วได้ช่วยกดติดตามช่องหรือกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของทีมงานปันน้ำใจ และมีส่วนในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงต่อไป